ตัวนี้ครับ โอ้ พี่น้องเบิ่งด้วยครับเนี่ย <laughs> เบิ่งตัวนี้เด้อ เฮีย โอ้ สุดยอดครับ
แล้วปีกายพุ่นน่ะ เคยมาใส่ ผู้ใหญ่ก็เคยมาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับ กับพันเมตรคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้เฮาสิมาพามายามบั้งครับ ยามบั้งลันคือเก่าพี่น้อง บั้งปลาไหลคือเก่าเฮา ไป นี่ทำเลมันที่พันเมตรใส่ไว้แต่มื้อวานนี่ ยามแลงครับผม แต่ว่าบ่ได้มานำพันเมตรตอนไต เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งบรรยากาศการยามคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้อาจสิได้ลุยน้ำแม่นบ่พันเมตร
ได้ลุยน้ำพายหญ้า
<laughs> ลุยน้ำแหน่จักหน่อยพี่น้อง
ลุยน้ำนี่ล่ะ
ลุยน้ำใส่ครับ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ก่อนสิเบิ่งก็ฝากไว้คือเก่าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามซับสไครบ์กันคือเก่าครับ ไปลุ้นนำกัน โอ้ พี่น้อง บรรยากาศเริ่มเย็นๆ แหน่จักหน่อยแล้ววะ <laughs> ว่ากันอยู่ทางจันทบุรีคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศที่เริ่มออกหนาวแหน่แล้วเด้พี่น้อง เย็นๆ หนาวๆ แต่ว่าก็สิบ่ทั้งทอทั้งภาคอีสานบ้านเฮาเนาะ ทั้งอีสานทั้งจังหวัดเลยทั้งพุ้นเนี่ยที่หนาวคักกว่านี้อยู่ แต่ว่าทั้งนี้บ่ใครอันนี้ปานใด แต่ว่ามื้อนี้เริ่มหนาวอยู่ เป็นเย็นๆ อยู่ เย็นๆ อยู่ แต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าไปไสมาไสยากครับ
ก่อนเขาเข้าอย่างเงี้ย
ไป โอ้ พี่น้องไปลุ้นนำกันครับผม
เออ
มื้อนี้
หนาวแต่บัดนี้
โอ้ย อันไฟก่อนนั่นมายามกับพันเมตร บ่ได้ถ่ายตอนเทนะพี่น้องเอ้ย ตอนเทว่ามันบ่ได้กดกล้องว่ามันกดแล้ว <laughs> ว่ามันได้กดกล้อง ว่าได้กด มันไปหาเบิ่งที่ตัดคลิปลงแล้ว บ่เห็นเลยพี่น้อง เอา ไอ้พี่น้องหนึ่งโตแล้ว
หลังนี้ง่ายมันหลุดเอาไว้เนี่ย
เออ
อันนี้บ่ได้ใส่
เอา หนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง
แต้มแล้ว
โอ้ หลังแรกแหกหมานพี่น้อง ช่วงดินแฮงบ่ ฮะ ดินแฮงบ่
ดินบ่แฮงแสดงตัวใหญ่เนี่ย
โอ้ ตัวนี้ใหญ่พี่น้อง ดินบ่แฮงนะ ดินบ่แฮงครับ ตัวใหญ่ ตัวนี้ ตัวใหญ่พี่น้อง
จะแย่งยากนิดนึง
เออ แต่ว่าทางไปมันสิหมุนไปยากแน่หน่อยนึงพี่น้อง เด้อ ว่ามันได้ลุยน้ำใส่ แต่ว่าบ่แม่นหม่องนั่นนะหม่องนั่นนี่สิ คนละหม่องพี่น้อง หมายคนละหมายครับ แต่ว่าหมายนี่บ่ได้มาใส่โดนแล้วพี่น้อง หมายเขาถอดไปเลยติ
ได้ใส่บ่นี่
เดี๋ยว
โอ้ หมายนี่ไม่ใส่
โอ้ <laughs> โอ้ย หลงหม่องแล้วพี่น้องเอ้ย
งา อันงามันหลุดบ่เนี่ย
เออ งาหลุดติ
อันงาหลุดผมเลยบ่ใส่
โอ้
ก็เลยไปไว้คนเดียวนี่
โอ้
นี่ครับ
นี่แหละพี่น้อง หม่องที่แล้วปลาไหลมันสิมีพี่น้อง เห็นเลย ดิ้นค่อยให้ดิ้นแฮง
ว่าง
บ่ถืกครับหลังนี่ แต่ว่าหลังแรกนี่ ยัดบั้งมีกิ๊กเลยหลังแรก บ่ดิ้นเลย กลับโตบ่ได้เลยพี่น้อง มันตัวใหญ่อยู่หลังแรก นี่เลย อ่ะ ลุ้นไปเรื่อยๆ ครับ นี่ ดิ้นค่อยติ
โอ้ ดิ้นค่อย
ดิ้นค่อย
เฮ้ย แฮง
ดิ้นแฮง ดิ้นแฮงพี่น้อง ดิ้นแฮงนี่ตัวน้อยเด้อ <laughs> มาสองแต้มแล้วครับ พี่น้อง ทำเลมันดีดีเด้อ หมายที่เขามาใส่นี่
มีน้ำเบิดเลยเนี่ย เออ นี่เป็นโลงเนี่ย
เอา มาแล้วสองแต้มแล้วพี่น้อง ไป นี่เลยครับ เจ้ามื้อนี้สิบ่พลาดตอนเทเลยมื้อนี้ <laughs> เมื่อก่อนน่ะพลาดตอนเทครับ
อ่ะ คือว่าง
ว่าง ว่าง ต้องบีบีวะ เห็นไหม คือบ่ บ่ถืก ว้า สองก็ได้สองแต้มได้พี่น้องเอ้ย หลายอันแล้ว หลายอันแล้ว เพิ่งได้สองแต้มครับ ว้าว โอ้ หนา มันหนาครับนี่เนาะ แถวนี้เนาะ เป็นไร
ดิ้นค่อยเถอะ เอาปลาไหลอยู่
ปลาไหล เอาสามแต้มแล้วพี่น้อง
ไปไหนก่อน
เอากองไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเขายังมาเก็บทีหลังครับ สาม สาม
โอ้ยกระปอย
เออ เบิ่งตัว มันตัวดิ้นแห้งๆ นี่คือตัวน้อยเลยพี่น้อง ดิ้นค่อยๆ นี่ รุ่นบังคับบั้งนั่นแหละ ตัวใหญ่ เอา แต่ว่ามาหลายบั้งเลยเด้อพี่น้อง มาหลายบั้งแล้ว หลายอันแล้ว
ทำเลก็ดีเนาะ
ทำเลดี ทำเล หมายสวยอยู่แล้ว ทั้งที่ตัวปลาไหลมันอยู่เลย
เออ
โอ้ หากินหาอยากพี่น้อง มื้อใดถืกหม่องหมากไม้มันดีๆ กะ
ตัวน้อย
เออ เอาอีกแล้วเตะ
เอาตัวน้อย
อ๋อ ไปเทกันพี่น้อง สี่แต้มแล้ว ห้าแต้มแล้ว
ตัวนี้น้อย
<laughs> เฮ้ยหลายแต้มเลยพี่น้องจักแต้มแล้วว่าห้าหกแต้มแล้ว
ดินแห้ง
แต่ว่ามันตัวน้อยพี่น้อง มันเสียงมันดิ้น มันดิ้นแฮงไง มันบ่ได้ดิ้นค่อยเด้ อีกเลย มื้อนี้ก็พ้อกันทางจันทบุรีคือเก่าพี่น้อง เนี่ยบรรยากาศทางจันทน์ครับผม ตอนเช้าๆ ของซี่บรรยากาศดีครับ เชิญชวนพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากมาเที่ยวทางจันทบุรี
โอ้ ดิ้น ตัวน้อยโพด
ดิ้นค่อยเด้ <laughs> โอ้ พี่น้อง มันมีแต่ไซส์น้อยๆ แต่ว่ามื้อนี้แหม ได้หลายตัวเลยเด้ แต่ว่าไซส์น้อยแหม ดิ้นมีแต่รุ่นบักเสด็จใส่บั้งดังป้องแรงป้องแรงอยู่ เดี๋ยว
เนี่ย แค่ตัวน้อยไหม
เนี่ย เข้าอีกแล้วครับนี่ เดี๋ยวเราจึงไปลุ้นตอนเทกันพี่น้อง คันน้อยแฮงก็ปล่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ปล่อยไว้มันใหญ่ มันตัวน้อยแฮง เดี๋ยวเราจังไปลุ้นตอนเท นี่มันได้เจ็ดแปดแต้มแล้วติ
ตัวนี้ยัง ตัวนี้บ่ดิ้น
โอ้โห พี่น้อง ตัวนี้ป๊าดเถอะ เห็นไหมพี่น้อง
บ่ดิ้น ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย
ใหญ่เลยเนี่ย นี่บ่ดิ้นเลย กลับโตบ่ได้เลยครับพี่น้อง หันใต้มันกลับโตบ่ได้เลยแม่นละ ไงอะ
คันตัวใดบ่ดิ้นนี่ตัวนี้ คันดิ้นแฮงนี่
เออ
ตัวน้อย
มันดิ้นหนึ่งแฮงนี่ สัตว์เหลาในบั้งได้นี่มัน ตัวเท่านิ้วก้อยนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าหันรุ่นบักดิ้นบ่ได้นี่มึงเอ้ย โอ้ ได้สองแต้มก็คุ้มค่าแล้ว
เดี๋ยวสองสามหลังนี่
อ๋อ ยังอยู่สองสามหลังสุดท้ายครับ ขออีกจักสามตัวดู สามหลัง อีกสามตัวดู นี่แหละครับพี่น้อง การหากินหาอยากเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาครับ บางเที่ยก็ได้ บางเที่ยก็บ่ได้ เฮา แต่ว่าผู้หานี่ก็คือว่าล่ะ อยากได้สุยามล่ะยาม เป็นไงครับเนี่ย ตั้งสุดท้าย ดิ้นค่อยให้ดิ้นแฮง
ได้อยู่สองตัว ดิ้นค่อย ดิ้นแฮงเลย
นี่จะบั้งดิ้นแฮงเด้อ โอ้ สองบั้งนี่ถืกพี่น้อง สองบั้งสุดท้ายครับ เบิดแล้วพี่น้อง ไปเฮาไปลุ้นตอนเทกันครับบัดนี้ สองหลัง สองบั้งสุดท้ายนี่เอาเลย ได้ทั้งสองตัวเลย สองแต้มเลย โอ้ คันแบบนี้เขาเดินใส่ลงไปใส่สีเลือกแน่เนาะ
นี่เนาะ
ว่าสิคักอยู่ แต่ว่าสิน้ำเลิกเด้ล่ะ
ย่าง
ย่างไปถืกหลุมหม่องมันเลิกๆ สิบ่เพียงแอว โอ้ย หลายแต้มอยู่พี่น้องแต่ว่า แต้มใหญ่ๆเห็นอยู่สองตัววะ สองสีใหญ่ๆห้ำๆเลยครับพี่น้องสองแต้มแต่ว่า ซุ่มหนึ่งนี่มันมีแต่ไอ้ไงมันไปเบิ่งกันมีแต่ให้มัน เดี๋ยวไปรุ่นกัน ตอนเทครับ มือสิบ่ให้พี่น้อง FC พลาดตอนเทเลยพี่น้อง <laughs> คลิปก่อนนี่ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเพราะว่า โอ้ยผมก็ฟ้าวๆเบื่อๆจังได๋วะ ผมว่ามันกดไทยแล้วบ่ได้กดไทยเนาะ คือห้องผมได้พี่น้อง ย่างหาน้ำมันคือครับ แต่ว่านี่ก็เป็น ภูมิปัญญาการ แต่ฝากให้ส่องเฮาคือเก่าพี่น้อง ฝากพี่น้องเขามารับชมรับ เบิ่งกันนะครับเนาะ ผู้อยู่ทั้งไก่ทั้งไก่ครับทุกภาคครับที่เขามารับชมขอบพระคุณมากๆนะครับบางเที่ยก็ได้บางเที่ยก็บ่ได้ล่ะพี่น้อง หากินหายากเนาะ แต่ว่าเฮามาพื้นทั้งพื้นเพทั้ง หากินคนอีสานหากินหายากพี่น้องถ้าอยาก เบิ่งวิถีการหากินหายากวิถีชีวิตของ คนอีสานการหากินหายาก ก็เข้ามาติดตามในช่องคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดได้ตลอดนะครับเนาะ เข้ามาติดตามกันได้ครับ ขอบคุณ FC ทั้ง ลาวพร้อมพี่น้องเพื่อนน่ะทั้ง ผ่านฟังโขงเขามาติดตามเรื่อยอยู่ มาติดตามทุกคลิปเลยขอบพระคุณมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะครับทั้ง YouTube ที่เขามาติดตามแล้วเขามา เป็นกำลังใจแล้วก็ ฝากขอคิดขอหยังมาให้หลายอย่างครับผมขอบคุณมากๆครับผม ไป ออกไป เก็บบั้ง แล้วก็สิออกไปพูดเลยพี่น้อง ไปขึ้นไปเทอยู่ทั้งนอกทั้งโคก เอาเก็บบั้งใส่ถุงก่อน ไปมา <laughs> ขาลาเป็นแซงอีกแล้วครับพี่น้อง ที่กลางแก้ง ที่มันมีหญ้าครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสัตว์เหลาออก ไปไปรุ่นตอนเทน้ำกันเลยครับ พี่น้องหลังจากที่เขาไปใส่มาพี่น้องเขาว่ารุ่นการเทได้จักตัวพันเมตร
12 ตัวแล้วตัวหน่อย
12 ตัวครับแต่ว่ามันมีตัวใหญ่เยอะแค่ นี่ตัวใหญ่แค่2 ตัวเนาะที่มันดิ้นค่อยๆแรกๆแรกๆเนี่ยมีแค่2ตัวแต่สำหรับนี่สัตว์จวกๆ
ตัวสามตัว
<laughs> หรือว่าย่อยใหญ่ตั้งแต่มาเทกันพี่น้อง นะครับ มาลุ้นกันพี่น้องว่าจะได้เป็นยังไงนี่ ตีกูพี่น้องบักใหญ่เลยตัวนี้ไหมใหญ่คักวะ โอ้พี่น้องหันได้รุ่นนี้3-4ตัวเป็นโลได้นี่
เนี่ยซุปดินแห้งเป็นจังซี่ล่ะ
เนี่ยอันนี้ดินคอยครับไอ้เบิ้งดินแห้งไปนี่ ดินแห้ง
ตัวน้อยดินแห้ง
เงินนะ <laughs> โอ้2ตัวพันเมตรโอ้ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว นึกว่าเข่าสอง เอาพี่น้อง เดี๋ยวเลี้ยงแล้วเอามันนี่โอ้บางนี่ดินควายได้พี่น้องนี่มัน2ตัวตีมันงูตี
จังว่าเบิ่งก่อน
คืองูแท้
มันคือแลลึกๆๆ
เอาปลาไหลละสองตัวตัวนั้นน่ะเอาเบิ่งพี่น้องมารุ่นหลังนี่เอา
ตัวเดียว
ตัวเดียวโอ้พี่น้องตัวปลาไหลพี่น้อง
นี่ก็ดิ้น
งามๆใส่งามๆคือเก่าครับผม
ซุ่มดินแห้งเดี๋ยวปล่อยขึ้นเนี่ย
เอ้ยนี่เราต้มเตี้ยบอ่ะ
เนี่ย
เออโอ้ยคักคักอ่ะ สุดยอดเลยครับ เอา เห็นเด้ เฮ้ยดิ้นค่อยๆก็บ่ได้ตัวน้อยปานใดเด้พุ่นน่ะโอ้เป็นใส่งามๆครับบ่น้อยบ่น้อยบ่น้อย
แม่นบอก เนี่ย
นี่ใส่สวยๆตัวนี้เนี่ยซุ้มนี่กำลังดีเลยเนี่ย
เออแม่นอยู่
กำลังดีกำลังดีครับ กำลังดีพี่น้อง โอ้กำลังดีเนี่ยดูควายเนาะรุ่นนี้ไหม นี่ครับพี่น้อง ถือ10 11 11 12ก่อนนี่
12
12ตัวครับถือ12หลังครับพี่น้องแต่ว่าเขามาลุ้นกันว่ามันที่ ได้จากข้อโลบ่มือนี่12ตัว อันตัวใหญ่ก็ได้แล้ว
ตัวนี้ก็ได้ตัวหน่อย
อันตัวใหญ่อะมึงต้องมึงตัวปลาด้วยพี่น้อง โอ้ย ปลาเอาอึ้ง <laughs> ปลาเอาเอี้ยน เอา เขาสองว่าเมื่อกี้นี่โอ้ปลาเงี้ยมัน เงี้ย โอ้พี่น้องมึงตัวบักใหญ่ๆนี่ดูสัตว์จกๆขึ้นมานี่ไหม เอา แบบนี้ดินคอยให้ดินแห้ง
<coughs> ดินคอย
ดินคอย โอ้พี่น้องหมานคือเก่าครับ งานคือเก่าพี่น้องเถอะ
นี่ก็ดิ้นคอยนะ
<laughs> ดินคอย
ดิ้นคอยระดับปานกลาง
โอ้ยดินคอยรับปานกลาง โอ้ย
อันนี้บ่ดิ้นเนี่ย
มาดินเลยครับพี่น้องเอามาเบิ่งจ่าๆด้วยพันเมตรตัวนี้เอาให้พี่น้องเบิ่งจ่าๆดูมันใหญ่ทำไดตัวนี้ โอ้ พี่น้องเบิ่งตัวนี้ครับโอ้พี่น้องเบิ่งด้วยป๊าดตัว พี่น้องตัวนี้ไหม โอ้
นี่
เนี่ยปัน ป๊าดตัว อู้ใหญ่อีหลีวะตัวนี้ไหมเฮีย มึงดูใหญ่อีหลีคักเด้อจับออกมาดูพันเมตรป๊าดให้พี่น้องมึงดูพี่น้องเบิ่งดูกับตัวเนี้ยโอ้ยสุดยอดเลยครับเนี่ยเบิ่งตัวนี้เด้อเฮียโอ้สุดยอดครับเบิ่งดู โอ้ย ตัวอันได้รุ่นนี้เนี่ยพี่น้องดิ้นควายเลยเนี่ยขับบังเลย
บ่ดิ้น ดิ้นคอย
<laughs> ขับบังเลยครับเด้อป๊าดตัว พี่น้องบ่ได้หน่อยครับมื้อนี้ก็ได้เบิ่งครับ โอ้บ่ใครเห็นเว้ยบ่สัตว์นะเฮียเบิ่งครับบ่ได้หน่อยเลยพี่น้องมื้อนี้ก็ได้สองคือเก่าครับ2 โลคือเก่าพี่น้องป๊าดตัวนี้แม่ตัวใหญ่คักครับเนี่ย <laughs> มึงใหญ่คักใหญ่เนี่ยพี่น้องมึงดู โอ้สุดยอดครับ
มันบักมัน8-9 ขีดได้มั้งเนาะ
เนาะ8-9 ขีดนี่บ่เหลือได้ตัวนึงอ่ะ
8-9 ขีดอาจจะได้อยู่
ตัวนี้ใหญ่
บ่ถึงโลดอกมัน8 ขีด
ใหญ่คักพี่น้องตัวเมื่อกี้นี่ครับใหญ่คักอีหลีเด้อเสีย เสียเบิ่งไตดูเสีย นี่ซ้ำแขนเลยซ้ำแขนเด็กน้อยอ่ะ โอ้สุดยอดหมานครับหมานคือเก่า นี่มาก็ใส่ครับ พานเวทคือเก่าครับมื้อนี้ก็ พี่น้องผู้ใดมักติดตามแบบหากินหาอยากนะครับทั้งสองเฮาคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้องฝากไว้คือเก่าครับฝากติดตามกันกดไลค์กดแชร์กันคือเก่าครับผมแต่ว่าใส่ เว้ยตัวนี้ใหญ่ๆคักว่าถ้ามันเกิดว่า ได้ใส่ได้รุ่นนี้พี่น้องจัก 4-5 ตัวนี่ ผมว่าบ่ว่า3 โลอะเนาะพันเมตรเนาะ
แม่น
บ่ว่ามันตัวละ7-8 ขีดนี่พี่น้องตัวนึงตัวเดียวเนี่ยพี่น้อง บ่ได้ตัวน้อยครับตัวเดียวเนี่ยพี่น้อง ไงอีหลีครับเนี่ยตัวเนี่ยมักไงอีหลีครับ กันได้รุ่นนี้ <laughs> สองตัวโลก็ว่าได้เนาะพันเมตรเนาะรุ่นนี้เนาะ2 ตัวโลกว่าเลย แต่ว่านี่ก็ได้อีสองครับได้2 โลอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ก็อันหมานคือเก่า อันนี้กำลังมัด อุปกรณ์ที่ขึ้นรถคือเก่าครับผมมื้อนี้ นะครับขอบคุณมากครับที่เขามาติดตามฝากติดตามกันไปเรื่อยๆพี่น้องว่าเฮาสิไปเฮ็ดหยังแต่ละคลิปแต่ละ EP เฮาเนาะพี่น้องเนาะบางเที่ยก็สิอาจมาสิสวนพันธุ์ไว้ใส่หนูจักมื้ออยู่ <laughs> ไปทั้งน้องชิมเลยแล้วเจ้าไปทั้งหนูหลายเด้ เดี๋ยวสิพาพันเมตรไปใส่จักมื้ออยู่ครับ เจ้ามื้อนี้นี่โอ้สุดยอดมื้อตัวนี้บักใหญ่คัก <laughs> ใหญ่คักพี่น้อง เอาสองคือเก่าครับ2 โลคือเก่าพี่น้องมื้อละ2 โลคือเก่าหันได้ออกมากับพันเมตรก็บ่ใครพลาดพี่น้องถ้าพลาดก็ส่วนหน่อยเนาะพันเมตรเนาะ เหงื่อมันก็ บ่ได้แพงสูตรครับพี่น้องเอาไปเฮ็ดใส่ลองเบิ่งกันได้เนาะพันเมตรเหงื่อสูตรเหงื่อบอกพี่น้องดู
ตัวเนี้ยกับปลาสด ปลานิ่นสดปลาน้อยปลานิ่นน้อยหรือปลาหมอเตียน
เออ ปลานิล
มัก ผสมไข่ซื้อก็ได้
ปลานิลน้อย
ถ้า ให้ปลากะปิไอ้ เนี่ยกะปิก็ดี ใส่รวมกันจังหน่อย
แม่นนี่แหละครับสูตรเฮาบ่ได้หวงพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ด ที่เฮ็ดคลิปมานี่ก็ที่เฮ็ด ช่องขึ้นมาก็เพื่อที่ให้เผยแพร่นะครับให้ทั้งพี่น้องเฮาได้หากินกัน สืบต่อกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
อีกอย่างหนึงปลามันบ่ตาย
นะครับ ปลาบ่ตาย
เขาฟักละเอียดละเอียดปลามันกินแล้วมันแหน่นท้องมันอืดมันตายห่างเตียนมันตาย
มันอิ่ม โอ้ นะครับถ้าให้ดีก็คือสับเนาะสับเป็นตอนเป็นตอนทำ
ถ้าเป็นตอนยังไงครับเพราะว่าปลามันกินบ่ได้นะ
3 นิ้ว ปลานี่กินบ่ได้มันเข้าไปเอาความข้าวมันนี่สิพี่น้องแต่เขาสับละเอียดก็สิเข้าดีอยู่แต่ว่า
เขาดีแต่ว่ามันปลาไหลมันกินแล้วมัน
มันปลา มันกินเหงื่อได้
ตัวได้ตายแล้วแพ้ท้องออกแล้วมันมีแต่เหงื่อในหั่นน่ะมันตาย
แม่นครับผม นี่แหละครับพี่น้องบ่ได้หวงสูตรพี่น้องแล้วก็เฮ็ดเพื่อแฟนคลับเลยพี่น้อง เขามาเบิ่งเขามาติดตามกันแฟนคลับเขามาติดตามกันนะพี่น้องเบิ่งรถแต่ละมื้อนี่หันมาใส่นี่บ่ต่ำแต่2 โลพี่น้องแต่ว่า เฮา หากินหาอยากเนาะพี่น้องเนาะก็ เฮ็ดไปเพื่อเลี้ยงครอบครัวพี่น้องแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เขามาติดตามจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่านะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผม
มันหนักกับตัวใหญ่เนาะ
ตัวเดียวนี่
2 โลกว่าอยู่เนี่ย
2 โลกว่าแล้วเนาะตัวเดียวนี่
เพราะหนัก
บ่แม่น ตัวที่เขาจับขึ้นมาเนี่ยพี่น้อง ผมว่ามันได้ 7 ขีดนะครับเนี่ยนะ 7-8 ขีด
ได้อยู่ ได้อยู่
แต่ตัวเดียวก็เกือบนี่แล้วนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าพี่น้อง จวดคือเก่าครับพี่น้อง ขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาติดตาม ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันไว้คือเก่าครับผม ขอบพระคุณเอฟซีทุกภาคนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ฝากไปถึงพี่น้องที่อยู่ต่างแดน ทำงานต่างแดนนำนี่น้องนะ นี่ครับ บรรยากาศบ้านเฮาก็เป็นซี่แหละพี่น้องนะครับ ก็ฝากกันไว้คือเก่า เจอกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณครับ